ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่ซอยกรมที่ดินศรีราชานะครับ ก็มาอัปเดตนะครับความคืบหน้านะครับของวันที่ 15 นะครับ เดือน 268 นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับความคืบหน้าในแต่ละวันนะครับ ก็ งานตัวนี้ก็ไม่ค่อยสูงมากนะครับ ด้านหลังก็เฉลี่ยนะครับรวมรากฐานนะครับ ไม่เกิน1.50 เมตรนะครับ ด้านข้างก็รวมรากฐานนะครับ ก็ ประมาณ1.50 เมตรฝ่าๆเหมือนกันนะครับตัวนี้ ครับ ก็ตัวนี้ก็จะถมดินเต็มนะครับ แล้วก็ จะเสียบเหล็กนะครับ ทุกระยะ 3 เมตรนะครับ เพื่อเป็น เหล็กหัวเสานะครับ อันนี้จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ ก็เสริมเหล็ก DB 20 มิลทุกระยะเมตร 20นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เหล็กเสาจะใส่เป็นเหล็ก กลม ครับ 9 มิลเต็มนะครับตัวนี้ ครับความยาวก็ 60 กว่าเมตรนะครับตัวนี้ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงครับ ก็ตัวนี้ ความกว้างนะครับ รากฐานเราความกว้างขุดไว้ที่ 70 นะครับ ลึก 70 นะครับ ก็ตัวท็อปเราจะอยู่ที่ 30 เซนนะครับ ความหนา ก่อที่ 50-30 นะครับ ตัวนี้ รากฐานแผ่นะครับ 70 นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความแข็งแรงนะครับ ดินก็ค่อนข้างสูงนะครับแถบนี้นะครับ ก็ รวมรากฐานก็เกือบ 2 เมตรนะครับตัวนี้ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 นะครับ รับออกแบบติดตั้งกำแพงหินนะครับ ทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ก็ ฝากผลงานนะครับ เพื่อเป็น แนวทางนะครับในการ เลือกทำกำแพงนะครับ หรือรั้วหินนะครับ ก็ สนใจก็ติดต่อช่างหนุ่มพัทยานะครับ ครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกอีก ทางนะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรงนะครับ 100% แน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนุ่มพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร 0830058515 ครับ สวัสดีครับ